ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาคุยกันเรื่องแบงค์นะครับก็คือเมื่อเช้าเนี้ยแบงค์ชาติมีออกมาว่าเออเดี๋ยวสิ้นปีนี้อาจจะมีการพิจารณานะครับให้แบงค์เนี่ยจ่ายเงินปันผลได้
ครับ ครับ
นะครับจริงที่ผมจำได้ในแบงค์ชาติก็ไม่ได้ห้ามนะถ้าจะจ่ายงวดปีเขาห้ามแค่กลางปีนะครับวันนี้เลยชวนคุณท็อปมาคุยให้ฟังนะครับว่าถ้าดูว่าแบงค์ไหนจะจ่ายได้หรือจ่ายไม่ได้เนี่ย
ใช่ใช่ ครับ ครับ
ผมว่ามันต้องดูผ่านสองตัวนะครับคือ เอ็น พี แอล นะครับแล้วก็ฐานเงินทุน
ครับ
นะครับ เอ็น พี แอล ก่อนนะครับโดยภาพรวมกับ
ครับ
detail ของแบงค์แต่ละส่วนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ คือตรงนี้ครับ ถ้าเรามาดูตรงสไลด์หน้านี้ครับ ก็จะเห็นว่าภาพของ เอ็น พี แอล ในช่วงไตรมาสสองครับก็จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมเนี่ยก็อยู่ประมาณ
ครับ
สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืมครับ
ครับแล้วก็จะเริ่ม แล้วก็บางแบงก์ก็มีทิศทางที่โอเคอาจจะมีการปรับตัวขึ้น เพราะว่าบางแบงก์เนี่ยเขาปล่อยตาม คือตั้งตามจริงไปเลย ไม่ได้อยู่ตามมาตรการที่ว่าพักชำระหนี้
อืม
ก็ถึงมองว่าคือมันเป็นเรื่องที่
ครับ
conservative
ก็แปลว่าตอนนี้มันมีตัวแปรคือคนที่มีการพักชำระหนี้เนี่ยอาจจะมีบางแบงค์ที่ตั้งและมีบางแบงค์ที่ไม่ตั้ง
ครับ อ่า ใช่ครับ
แต่ว่า net เฉลี่ยตอนนี้มันประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ประมาณนั้นครับ
ครับ
อ่า
ซึ่งตัวแบงค์ที่ตั้งหลักๆเลยก็คือที่เราเห็นเลยชัดๆเลยก็คือตัว Tisco บี
ครับ
บี แอล แล้วก็ K-Bank
อ่าก็ถือว่า
ซึ่งตัวนี้ เอ็น พี แอล มาแล้วก็สำรองเขาก็หนักมากในช่วงครึ่งแรก
ครับก็ถือว่าเคลียร์ปัญหาไปได้ระดับหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วทีนี้เนี่ยถ้าหากว่ามอง pattern เอ็น พี แอล ตอนนี้ก็จริงมัน สามเปอร์เซ็นต์ กว่า
ครับ
นะครับแต่ผมจำได้ว่าในช่วงที่เกิดวิกฤต
ครับ
หนักๆอย่างต้มยำกุ้งเนี่ยเอ็น
ครับ
พี แอล มันเคยวิ่งทะลุไปหนักเลยแล้วตอนนี้ผมก็เห็นว่ามันมีคนที่เข้าสู่ process นะครับในเรื่องของการเป็นพักชำระหนี้เนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับอยากให้เล่าเรื่อง
ครับ ครับ
pattern ของ เอ็น พี แอล ให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ครับ ก็ถ้าเราย้อนกลับมาดูภาพเนี่ยครับ ก็คือย้อนตั้งแต่ที่มีข้อมูลนะฮะ ก็จะเห็นว่า
ครับ
เอ็น พี แอล ในช่วงของ ก็คือมิถุนายน สี่หนึ่ง โห จังหวะมันพอดีเลยนะฮะมิถุนายน
ครับ
สี่หนึ่ง ตอนนั้นก็คือเป็นช่วงที่
อ่า
จี ดี พี ต่ำสุดพอดีเหมือนกัน ติดลบ สิบสองเอ็น
อ่า ครับ
พี แอล อยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วหลังจากนั้น pattern มันจะไล่ขึ้นไป อันนี้เป็น pattern ของ
ครับ
เอ็น พี แอล ซึ่งตรงนี้มันก็เลยการที่แบงก์ชาติให้ไปทดสอบ stress test
จากสามสิบกว่าไปสี่สิบกว่าที่เห็นในภาพเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนฮะ
ประมาณหนึ่งปีครับ
หนึ่งปีนะครับก็แปลว่าถ้าสมมติว่าโอเคเราเห็นปัญหาตอนนี้เอ็นพี
ครับ ครับ
แอล ขึ้นมา step หนึ่งแล้ว
ครับ
ถ้ามันจะวิ่งต่อไปเนี่ยมันใช้เวลาหนึ่งปีถึงขึ้นไป peak อันนี้คือรอบที่แล้วไป
ครับ
peak กี่เปอร์เซ็นต์นะ
ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับแต่มองว่าปีนี้ช่วงนี้มันคงไม่ได้เหมือนกัน
อ่าครับ
เพราะว่าแบงก์ชาติก็ให้ธนาคารรีบเข้าไปปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้วก็มีมาตรการพักชำระหนี้มาชะลอเอาไว้
ครับ ก็คือแบงก์ชาติติด safety cut
ใช่ฮะ
ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดก็คือเข้าไปจัดการก่อนนะครับแต่ทีนี้ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็คงจะเห็นการขยับขึ้นมาอยู่ดีนะ
ถูกฮะ ใช่ฮะ ครับ
ครับเราประเมินภาพตรงนี้น่ากลัวแค่ไหน
คือตรงนี้เราถ้าถามถามผมจริงๆตรงนี้เราก็มันก็อาจจะในช่วงก็คือแบงค์เนี่ยอย่างที่บอกแบงค์ก็เลยต้องมีการเร่งตั้งสำรองเอาไว้เพื่อรองรับตรงนี้
ครับ
ถ้ามองถามจริงความน่ากังวลมันไม่เท่ากับช่วงต้มยำกุ้ง
ครับ
ถ้าจะมองเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันมีมาตรการปุ๊บแล้วก็มีการป้องกัน
อืม แล้วก็มีการแก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับก็คงขยับขึ้นแต่คงไม่เยอะอะไร
ใช่ครับ ครับ
นะครับนั้นขยับขึ้นจาก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอมี
ครับ
room แต่ทีนี้เนี่ยหลายแบงค์นะครับคนที่เข้า process ในการพักชำระหนี้ก็มีการตั้งสำรองไปแล้ว
ครับ ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยอีก factor หนึ่งนะครับที่จะบอกว่าแบงค์จ่ายปันผลได้หรือไม่ได้เนี่ยคือความเพียงพอของฐานเงินทุนนะครับภาพตรงนี้ของ
ครับ ครับ ใช่ครับ
sector ณปัจจุบันเป็นยังไงครับ
คือ ถ้าผมจะให้ดูสไลด์นี้ก่อนแล้วกันนะคือภาพรวมของทั้งระบบอะครับก็คือตัวตัวที่เรียกว่า
ครับ
คา เนี่ยครับมันอยู่ที่ประมาณ
อืม
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนสิ้นไตรมาสสอง
อืม ครับ
ซึ่งถ้าเราลองดูไล่ลำดับการพิจารณาจริงๆแล้วเนี่ยครับคือมันต้องดูตัวหนึ่งที่มีคาเยอะสุดเนี่ยตัวนั้นเนี่ยก็จะสามารถปลอดภัยแล้วซึ่ง
อืม ปลอดภัย ครับจริงๆ มาตรฐานที่ขั้นต่ำที่แบงก์ต้องทำเนี่ยไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ คือสำหรับถ้าธนาคารขนาดใหญ่ก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์คือก็พวก
ครับ
B บี บี แอล เอส ซี บีธนาคารทั่วไปก็
อ่า
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งถ้าเราเห็นตอนนี้คือทิสโก้เขานำมาสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าปลอดภัยที่สุด
ปลอดภัยสุดเพราะเกณฑ์ขั้นต่ำเขา
แล้วแถมเมื่อกี้บอกว่าตั้งตั้งสำรองไปเยอะแล้วด้วย
สิบเอ็ด ใช่ในช่วงครึ่งปีแรก
ครับ อ่า ครับ
ครับ ซึ่งในขณะที่ธนาคารอื่นถ้าไล่ตัวที่ต่ำสุดก็คือตัว B แล้วก็ขยับขึ้นมาก็เป็น
อืม
เค เค พี ตัว บี บี แอล ที่เห็นลงมาว่าเขามีไปซื้อเพอร์มาต้าเข้ามาในช่วงที่ผ่านมาฐานก็เลยมีลดลงเล็กน้อย
อืม ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามองภาพแบบนี้นะครับ เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นไม่เยอะ
ครับ
นะครับ แต่ถ้ามองเรื่องการตั้งสำรองเนี่ยหลายแบงก์ก็ทำไปแล้วนะครับทีนี้ถ้าจะดูว่าแบงก์ไหนพร้อมจ่ายได้มากหรือน้อยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็คงต้องดูที่ไอ้ตัว คา ratio ยิ่งสูงยิ่งมีขีดความสามารถในการจ่ายที่มาก
ใช่ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นผมให้เรียงลำดับนิดนึงแล้วกันเอาสักสามอันดับที่มีโอกาสจ่ายได้ค่อนข้างเยอะกับอีกสองสามอันดับที่คิดว่าจะจ่ายไม่ได้
ครับ ครับ
สรุปไปจะเป็นยังไงครับ
คือที่จริงมันถ้ามองชัดๆแต่อันดับแรกที่จ่ายได้แน่ๆก็คือตัวของทิสโก้ครับ
ทิสโก้อ่าครับ
จ่ายได้ไม่พอครับและจ่ายได้อยู่เยอะด้วย
อันนี้นอนมาเลย
นอนมาแน่นอนคือถ้าธปท.อนุญาตปุ๊บก็คือเห็นเห็นแหละว่า
อ่ะแล้ว พร้อมจ่าย
ถ้าเท่าจ่ายประมาณปีที่แล้วก็มีประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว dividend yield ถ้าจ่ายได้
อ่า ครับอ่าถัดไปครับ
ครับ ถ้าตัวต่อมาที่แต่ตัวที่จริงแบงก์อื่นที่จริงเรามองมันอาจจะระดับอยู่ใกล้ๆกันเพราะว่าถ้าดูตัวของคาครับมันไม่ได้ต่างกันมากแล้วถ้ามองแต่ถ้าดูในตัวเชิงของตัวต่ำเลยดีกว่า
อืม ครับ อืม อ่า ดูตัวที่คิดว่ามีความเสี่ยงต่อการที่อาจจะจ่ายไม่ได้มีตัวไหนครับ
ครับ ครับ ก็ถ้าสองอันดับท้ายสุดก็คือตัว B กับ เค เค พี
ครับ
ครับแต่ว่า
จริงๆ เค เค พี เมื่อก่อนเคยเป็นดาวรุ่งเรื่องปันผล
ใช่ครับแต่ว่าถ้าดูตัว tier one ที่เขามองกันก็คืออยู่ประมาณ สิบสามจุดเจ็ดแต่ถ้าเกิดธปท.อนุมัติให้จ่ายมันก็อาจจะจ่ายแต่อาจจะมีการจ่ายในอัตราลดลงเพราะว่าก็ต้องมีการ
ครับ จ่ายน้อยหน่อย อ๋อครับ
buffer ของตัวเงินกองทุนเอาไว้
ครับ
ครับ
ส่วนแบงก์อื่นก็คงจ่ายได้ในเกณฑ์มาตรฐานเขามั้ง ประมาณนั้น
ครับถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้า stress test ผ่านก็อย่างที่ธปท.บอกไว้ซึ่งมองไปอีกสามปีถ้าทุกคนโอเคก็สามารถจะกลับมาเดินหน้าจ่ายได้เหมือนเดิม
อ่าเพราะนั้นถ้ามองผลสรุปก็คือว่าแบงค์ที่เราคิดว่าไม่มีปัญหานอนมาจ่ายได้แน่ๆเนี่ยทิสโก้
ครับ ทิสโก้ครับ
นะครับแบงค์ใหญ่อื่นๆก็อยู่กลางๆอยู่ที่ผล
ครับ
stress test ของแบงค์ชาติอาจจะจ่ายบ้างแต่ว่าเต็มที่ไม่เต็มที่อยู่ที่สถานะ
ใช่
เอ็น พี แอลของแบงค์นะครับส่วนแบงค์ที่มีความเสี่ยงก็คือ
ใช่ครับ ครับ เบเค
เบกับ เค เค พีนะครับซึ่งอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จ่ายเงินปันผลไม่ได้เหมือนปกตินะครับหรืออาจจะไม่จ่ายก็ได้
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องปันผลแบงค์นะครับเราคงสรุปไว้เพียงแค่นี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ